สวัสดีค่ะ มาเจอกับ Khun Kai นะคะ วันนี้จะพามารีวิวนะคะ ที่ดินแบ่งขายเฟสใหม่เปิดแล้วนะคะตรงพิกัดที่ดินจะอยู่ตรงนี้ จะอยู่ที่ตำบลหนองโสนนะคะอำเภอเลาขวัญนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ พื้นที่จะอยู่ในเขตชุมชน จะมีเพื่อนบ้านอยู่รอบๆเลยนะคะ น้ำไฟพร้อมเลยนะคะ ติดถนนสาธารณะหน้ากว้าง 6 เมตรนะคะ ลูกค้า ห่างจากตัวอำเภอเลาขวัญเพียงแค่ 6 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ห่างจากถนนเส้น 3306 เพียงแค่ 700 เมตรเท่านั้นนะคะ เดินทางจากเวสเกตเพียงแค่100กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูพื้นที่นะคะ นี่เลยนะคะ จะแบ่งขายมีทั้งพื้นอาจจะมีทั้งหมดอยู่ 9 แปลงนะคะ ลูกค้า 9 แปลง นี่เลยพื้นที่หน้ากว้างติดถนนทุกแปลงเลยนะคะ เริ่มต้นที่ 150 ตารางวานะคะ และส่วนที่เหลือก็จะเป็น 200 ตารางวาทุกแปลงเลย แต่ละแปลงก็ราคาก็จะไม่เท่ากัน ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ราคาเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ